ค่ะ ก็ได้อีกหมู่หนึ่งเนาะค่ะ เห็ดระโงกเหลือง หมู่นี้ก็ห้าหกดอกนั่นล่ะจ้า มีแต่อันงามๆ เห็ดระโงกเหลือง ของวันนี้เลยค่ะ มีแต่งามๆ ไข่ใหญ่ค่ะ เขาเจ้าก็สั่งว่าซั่น <laughs> เห็ดระโงกเหลือง โอ้ จ้า ดอกนี่ใหญ่คัก ว้าว ใหญ่มาก อีกอันหนึ่ง อยู่ในอุ้มหญ้าพุ้น ส่งเด็กน้อยแล้วก็แวะมาเก็บเห็ดเนาะจ้า สาวจ่อย <laughs> สาวจ่อยเดินดง ได้เห็ดระโงก มีแต่งามๆ จ้ะ มันก็เคลียร์หาเนาะจ้ะ เห็ดระโงก คันเห็นมันก็สีเหลืองๆ เห็ดระโงกเหลือง จ้า บาดนี้มาพ้อดอกบานอีกเนาะจ้า จ้า เฮาก็พ้ออีกดอกน้อยหนึ่งเนาะจ้า โอ้ย นี่เด้ ไข่มัน มีไข่มันนำ พี้ ทางพี้ก็มี โอ้ จ้า ต้องเคลียร์เบิ่งดีๆ หม่องนี้คือเอาเมื่อวานนี่นี่จ้า แต่ก็ขึ้นอีก นี่ดอกหนึ่ง หม่องเอาเมื่อวานคือกันซื่อนี่ แล้วก็ได้บานอยู่พุ้น ทางพุ้นอีกสองอัน บ่ทันได้เอา หม่องหั้นนี่เอาดอกบานแล้วสองอัน จ้ะ ดอกบานข่อยได้สองอันหว่างหั้น แล้วก็อันนี้อีกสองอัน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่หักเนาะเห็ดนี่ งามคัก สวยงามมาก เห็ดระโงกเหลือง <laughs> มื้อเช้าไปดงบ่ค่อยได้ บ่หมาน ป๊าด บาดนี้มานี่ได้สิเต็มตาเลยบาดนี้ มาหม่องเก่า หม่องเอาเมื่อวาน เดี๋ยว เฮาเอาตามา เอาอันนี้เฮาบาดนี้ จ้า บาดนี้เอาจีมันบาดนี้ โอ้ มาผู้เดียวก็ต้องถ่ายเอาเองเนาะจ้ะ <laughs> จ้า เฮามาพ้ออีกเนาะจ้า เคลียร์หากับหม่องใกล้ๆ กันนั่นล่ะ ที่เฮาได้ดอกบาน หม่องใกล้ๆ กัน ข้อยก็เอามือนี่เอามาทั้งเสียมทั้งมีดเอาโลด ตางามๆ เหลืองงามคัก สวยงามมาก จ้า เฮาได้หลายแล้วก็ย่างกลับเนาะบาดนี้